คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศ ของเส้นทางสวยๆนะ จากอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีไปยังอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะ เนี่ยจะมีป้ายบอกชัดเจนนะ ตรงไปเป็นอำเภอบ้านไร่ ขวามือเป็นอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะ ซ้ายมืออ่างเก็บน้ำกระเสียว ซึ่งเป็นที่เที่ยวของอำเภอด่านช้าง ตรงไปเป็นเป้าหมายที่เราจะไปก็คืออำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เส้นทางนี้สามารถออกไปยังจังหวัดกำแพงเพชรได้นะ ไปภาคเหนือได้นะ นี้ก็เป็นสี่แยกหอนาฬิกานะ หอบรรหารแจ่มใส อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี เรามาเที่ยวด่านช้างนะ แล้วเราก็เลย ถือโอกาส ในการ ให้ดูเส้นทางจากด่านช้างไปยังอำเภอบ้านไร่ ซึ่งจากอำเภอด่านช้างไปอำเภอบ้านไร่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบโลนะฮะ ตรงผ่านแยกไฟแดงมาจะมีปตท.อยู่ปั๊มหนึ่งนะ จากจุดนี้ไปอำเภอบ้านไร่จากตรงสี่แยก อำเภอด่านช้างไปยังอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนี้ระยะทางถ้าดู จี พี เอส นะอยู่ที่ สามสิบเก้า กิโลเมตรนะ เหมือนฝนกำลังจะตกนะ ด้านหน้าเราด้านหน้าเราเหมือนมีฝนนะ เรามาในวันศุกร์ที่ สิบแปด เดือนตุลาคมปี หกเจ็ด เวลาในขณะนี้ก็เวลาเที่ยงตรงเนี่ยป้าย จากจุดนี้ไปยังอำเภอบ้านไร่ สี่สิบ กิโลเมตรนะ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางสวยๆนะ จากด่านช้างไปยังอำเภอบ้านไร่ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางสวนเลนนะ ไปหนึ่งกับหนึ่งนะ การเดินทางมาจากตรงนี้เราใช้เส้นทางมาจากจังหวัดนครปฐม เข้ามาตามเส้นทางมาลัยแมนผ่านกำแพงแสนแล้วก็เข้าสู่อำเภออู่ทอง ผ่านอู่ทองก็มาถึงด่านช้าง โดยใช้ถนนเส้นเดียวนะ และก็ตอนนี้ที่อยู่ก็ถนนหมายเลข สามสามสาม นะ เส้นทางออกจากอำเภอด่านช้างออกมาก็จะเริ่มเห็นวิวภูเขานะ มีหลายทางนะ ก็หลายทางก็เริ่มแคบลงนิดนึงนะ ก็ถือว่าถนนก็ค่อนข้างกว้างนะ ถ้าเป็นไปแบบนี้ไปตลอดเส้นทางของ ด่านช้างไปบ้านไร่นะ เป็นคลิปแรกนะ เป็นครั้งแรกด้วยนะ ที่เรามาในเส้นทางเส้นนี้นะ ให้ดูแบบยาวๆไปเลยนะ อำเภอด่านช้างเนี่ยเป็นอำเภอที่ มีที่พัก สไตล์แคมปิ้งนะ ก็อยู่ติดอ่างเก็บน้ำกระเสียวนะ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบแคมปิ้งนะ เราแนะนำนะให้มาที่อำเภอด่านช้างนะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะ ไม่ไกลเลยนะ สุพรรณบุรีนะ บรรยากาศดีมากนะ ถนนดีนะ หมายเลขสามสามสาม นะก็จะเริ่มมี โค้งมีเนินเล็กๆนะ คือถ้าจะเอาวิวสวยๆนะ เราว่าถ้ามาตอนเช้านะ มามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าเนี่ย ถ้าโชคดีอาจจะเจอหมอกนะ แต่ตอนนี้เรามาเวลาเที่ยงตรงเลยนะ เที่ยงตรงเป๊ะๆนะ แต่ใน ในวันนี้จะเป็นวันที่มีฟ้าครึ้มนะ เนี่ยช่วงแรกๆก็จะเป็นทางขึ้นเนินสลับลงเนินเล็กๆนะ ยังยังไม่สูงนะ แล้วก็ยังไม่มีภูเขานะ หน่วยบริการทางหลวงอีกห้าร้อยเมตร เริ่มเห็นวิวภูเขาอยู่ด้านหน้าแล้วนะ อืม เนี่ยสีเขียว ฝั่งขวามือนะ เริ่มสวยแล้วนะ ก็จัดเป็นเส้นทางที่มีคนกล่าวถึงนะว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามวิวสวยนะ ตรงนี้เป็นบ้านดงลังนะ เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติพุเตยได้นะ ซึ่งก็เป็นแบบ ที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอด่านช้างนะ สวนอรัญ เส้นทางแรกๆตอนนี้ก็ผ่านมาสามสิบกิโลเอ้ยไม่ใช่สิบกิโลเมตรสิบกิโลเมตรแล้วนะ ตอนนี้ระยะทางก็เหลืออยู่สามสิบกิโลจะถึงอำเภอบ้านไร่นะ เออช่วงแรกๆสิบกิโลแรกก็จะเป็นชุมชนอยู่นะ มีบ้านเรือนอยู่ ห่างๆกันนะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเริ่มเห็นวิวภูเขาแล้วนะ ก็ถนนเขาค่อนข้างดีเลยนะ ไหลทางก็ค่อนข้างกว้างเลยแหละ อุทยานแห่งชาติภูเตยตรงไปนะ เนี่ยช่วงของการขึ้นเขาลงเขาถนนดีนะ ถนนกว้างนะ เป็นสวนเลนแต่ว่าค่อนข้างกว้างนะ แล้วดูวิวข้างสองข้างทางเริ่มสวยแล้วนะ เริ่มมีภูเขาแล้วนะ เนี่ยตรงนี้เป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติพุเตย ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะ ซ้ายมือนี้นะ ถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปด นะ ซ้ายมือมีเซเว่นอยู่ใหญ่ๆนะ ก็เป็นทางเข้าไปยังที่เที่ยวอุทยานแห่งชาติพุเตย ส่วนเราจะไปยังอำเภอบ้านไร่เราก็ขับตรงขึ้นไปนะ ระยะทางตอนนี้เหลือ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะ ก็ยังเป็นเส้นทางที่เป็นเนินเล็กๆอยู่นะ บ้านไร่ตรงไป ขวามือมีปั๊มน้ำมันหนึ่งปั๊มนะ ปั๊มพีทีอยู่ขวามือนะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชน อำเภอบ้านไร่ตรงไป เรายังไม่เจอวิวภูเขาที่เป็นแบบเขาล้วนๆนะ ตอนนี้เราก็ยังเจอเส้นทางที่เป็นขึ้นลงเนินเป็นชุมชนอยู่ เนี่ยป้ายเส้นทางสู่ภาคเหนือไปยังจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ป้ายด้านหน้าเรานะฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี ใครจะไปเที่ยวหุบป่าตาดเที่ยวอุทัยธานีนะ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตของจังหวัดอุทัยธานีแล้วนะ ตรงขึ้นไปจะเป็นห้วยขาแข้งนะ สามารถไปเที่ยวห้วยขาแข้งได้ วัดถ้ำเขาวง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะ เส้นทางก็ตรงๆแบบนี้เลย เลยนะ รถไม่เยอะ แล้วก็ตรงซ้ายมือตรงนี้จะเป็นจุดพักรถ ขนาดใหญ่นะ เนี่ยก็เป็นจุดพักรถ ง่วงก็พักนอนได้นะ แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น เลนแบบสี่เลนนะ ระยะทางตอนนี้ก็เหลืออีก สิบแปด กิโลนะ ก็จะถึงอำเภอบ้านไร่ เส้นทางขับสบายมากเลยนะ เป็นโรงงานน้ำตาลนะ น้ำตาลลินนะ ซ้ายมือเมื่อกี้นี้ เป็นชุมชน เป็นเขตชุมชนนะตรงนี้ เส้นทางดีนะ นี่เหมือนเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะ ถนนแบบเนี้ย ก็มาในวันที่อากาศครึ้มๆนะ บ้านทับคล้าย เป็นแยกเป็นชุมชนนะ ข้างบนหัวเราก็ก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆนะ มีแสงแดด ส่องมาบ้างเล็กน้อยนะ แนวโน้มของฝนตกก็น่าจะเยอะนะ ซ้ายมือไป ไปที่เที่ยววัดถ้ำเขาวง น้ำตกผาลมเย็น ส่วนเราไปอำเภอบ้านไร่ก็ยังคงตรงไปนะ มารีวิวให้ดูเส้นทางนะ ถนนดีตลอดเส้นทางเลยนะ อุทัยธานีขวามือนครสวรรค์ขวามือ เลี้ยวขวานะ ใครจะไปอุทัยนครสวรรค์กำแพงเพชร อุทัยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะ หุบป่าตาด ใครจะไปเที่ยวหุบป่าตาดบ้านชายเขานะ ก็ไปขวามือได้เลยนะ เจ็ดสิบกิโลเมตรนะ ส่วนเราเมื่อถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปยังอำเภอบ้านไร่นะ ขวามือไปหนองฉางไปอุทัย ไปเที่ยวบ้านชายเขานะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ ส่วนเรา เมื่อถึงสี่แยกตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้าย ไปยังอำเภอบ้านไร่นะฮะ อันนี้เรียกว่าสี่แยกด่านช้าง เรียกว่าสามแยกนะ ขวามือไปหนองฉางอุทัยธานี ซ้ายมือไปอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีเหมือนกันนะ ตอนนี้ขึ้นเขตจังหวัดอุทัยธานีนะ และเราจะวิ่งอยู่บนเส้นทางนี้อีก แปด กิโลเมตรนะ อำเภอลานสัก ยี่สิบเก้า กิโล จริงแล้วก็คือทั้งสองเส้นทางเนี่ยสามารถไปไปเที่ยวหุบป่าตาดหรือว่าไปเที่ยวบ้านชายเขาได้เลยนะ ตรงไปตรงนี้เป็นอำเภอลานสัก อำเภอลานสักก็เป็นที่ตั้งของบ้านชายเขา ที่เป็นที่เที่ยวแบบวิวสวยๆของเขาอะนะ ไปได้สองเส้นทางเลยนะ แต่เราว่าน่าจะไปทางหนองฉางน่าจะใกล้กว่านะ นะนี่ก็จะเริ่มพาเราขึ้นเขานะ เล็กน้อย คุณสุขรีสอร์ท ห้าร้อยเมตร ก็จะเป็นเส้นทางที่ขยายถนนนะ ขยายไหล่ทาง อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงอำเภอบ้านไร่นะ ก็จะเจอกับเส้นทางที่ขยายไหลทาง เล็กน้อยนะ ไม่มีผลกับการจราจรนะฮะ ก็คือเลนปกติก็ยังสามารถวิ่งได้ อ๋อ เขาวางท่อนะ ถึงตรงนี้ก็จะเป็นเขตของชุมชนนะ ยังไม่เห็นป้ายของอำเภอบ้านไร่นะ ใกล้ถึงแล้วนะ ด้านหน้าก็จะมีวิวภูเขานะ ซ้ายมือเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็เป็นชุมชน ก็น่าจะเป็นเข้าสู่เขตอำเภอแล้วนะ ก็จะเริ่มเห็นมีรีสอร์ทที่พัก มีปั๊มน้ำมันปตท.ปั๊มใหญ่นะ อยู่ขวามือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ซ้ายมือ ขวามือไปเที่ยวน้ำตกไซเบอร์ น้ำพุร้อนสมอทองนะฮะ ขวามือก็เป็นที่เที่ยว และตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตชุมชนของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขอตรงไปอีกหน่อยนะ แล้วเราจะจบคลิปเส้นทาง จากอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีมายังอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ เห็นป้ายบอกซ้ายมือเลี้ยวไปอำเภอบ้านไร่นะฮะ และตรงนี้คืออะไร <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวเราขออ่านชุมชนก่อนนะว่าตรงนี้คือชุมชนอะไรนะ อ๋อ ก็คืออำเภอบ้านไร่นั่นแหละนะคะ ถึงแล้วนะ แต่ตรงนี้คือเขตเทศบาล ยังไงเราจะขับรถให้ชมเมืองแล้วกันนะ ไหนๆก็มาแล้วนะ เราจะขับรถพาชมเมือง อำเภอบ้านไร่นะฮะ ธกส เป็นชุมชน เป็นตลาดนะฮะ เป็นเขตเมืองของเขานะ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวไปทางขวามือดูนะฮะ ถนนเทศบาลสอง เอาละ เราจะลองเลี้ยวไปขวามือดูนะฮะ เราถึงจุดหมายปลายทางอำเภอบ้านไร่แล้วนะ รีวิวให้ดูเส้นทาง เดี๋ยวขอแถมอีกนิดนึงนะ ขอขับรถชมเมืองนิดนึง ไหนๆก็มาแล้วนะ ตรงขวามือเป็นอะไรอะ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชน เป็นบ้านเรือน เป็นตลาดนะฮะ เออ โอเคนะ เราจะวนรถกลับนะ เราจะวนรถกลับไปยังอำเภอด่านช้างนะฮะ เรามารีวิวให้ดูเส้นทางบรรยากาศจากด่านช้างมาอำเภอบ้านไร่นะ จังหวัดอุทัยธานี ก็โอเคฮะสำหรับเส้นทางการเดินทางนะ สรุปว่าถนนดีมากๆนะ ถนนจากด่านช้างมาบ้านไร่อุทัยธานีนะ ระยะทางห่างกันแค่ สี่สิบโลนะฮะ ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวยังภาคเหนือก็สามารถเดินทางมายังเส้นทางนี้ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะวนรถกลับแล้วนะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ